สองวันก่อนคุณหมอคุณหมอทีคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาจากจุฬา
ค่ะ
คุณหมอทีโพสต์ตั้งคำถามใน Facebook ของคุณหมอว่า
อืม
วัคซีนฉีดไข้ถ้าเข็มหนึ่งซิโนแวคเข็มสองแอสตราเซเนกาเข็มสามเพื่อ boost หรือกระตุ้น
บูสเตอร์ จะเป็นอะไร
มันควรจะฉีดด้วยวัคซีนอะไร
เออ ช่วยมาเติมคำในช่องว่างหน่อยนะคะ คุณหมออยากให้คนมาเติมในช่องว่างตรงนี้ค่ะ
อยู่ๆอยู่ๆคุณหมอตั้งคำถามอย่างนี้คนก็ตระหนกอีกแล้วสิครับ
เพราะว่าคนที่ฉีดสูตรนี้ก็ไม่น้อยนะคุณดนัยถูกไหมซิโนแวคบวกแอสตรา
ดังนั้น ดังนั้น
ดังนั้นก็ไปกันที่คุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑานะคะ เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมอฮะ
อ๋อเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ไปถามคุณหมอธีรวัฒน์มาโพสต์แบบนี้นะคะ หลายคนก็ต้องหงายเงิบดิ ที่ฉีดสูตรนี้จะทำยังไงนะคะ ไปกันที่คุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑา สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมอฮะ
ครับครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ครับครับคุณหมอครับอยู่ๆคุณหมอก็เอามาโพสต์ในเชิงของการตั้งคำถามนะถ้าเข็มหนึ่งซิโนแวคเข็มสองแอสตราแล้วถ้าจะฉีดเข็มสามเพื่อ boost หรือกระตุ้นเนี่ยควรจะฉีดด้วยยี่ห้ออะไรดีที่คุณหมอออกมาตั้งคำถามตรงนี้มันมีนัยยะอะไรครับชาวบ้านควรจะรู้อะไรครับ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการฉีดทั้งหมดนะครับเอ่ออย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าชุดแรกเนี่ยคงเอาไม่อยู่หรือว่าเอาอยู่ได้ไม่นานนัก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการฉีดชุดแรกเองนะครับเอ่อควรจะต้องเป็นการฉีดชุดที่สมบูรณ์
ครับ
เพราะว่าชุดที่สมบูรณ์หมายความว่าเป็นชุดที่สองเข็มและในขณะเดียวกันนั้นก็ได้รับการพิสูจน์นะครับตั้งแต่ต้นทางก็คือทางบริษัทผู้ผลิตแล้วก็ในขณะที่มีการใช้ใน
ค่ะ
ประเทศต่างๆ
ครับ
ซึ่งในลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือไม่ไม่ได้เป็นการฉีดไข้คือถ้าเป็นเชื้อตายก็ตามด้วยเชื้อตาย
ครับ
หรือว่าจะเป็นแอสตราก็แอสตราไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาก็ตามด้วยอย่างเดียวกัน
ครับ
มีข้อยกเว้นนะครับก็คือว่าในชุดแรกนั้นแอสตรานั้นอาจจะตามด้วยไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาได้
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ตรงนี้เองมีข้อที่ศึกษาในต่างประเทศโดยที่กลยุทธ์ของเขานะครับก็คือว่าวัคซีนเข็มที่หนึ่งนั้นต้องมีประสิทธิภาพพอสมควร
ครับ
แม้ว่าจะไม่เต็มร้อยก็ตามดังนั้นเองเมื่อมาควบกับเข็มที่สองซึ่งก็ต้องมีประสิทธิภาพพอสมควรแต่ว่าไม่เต็มที่
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเมื่อเอาหนึ่งบวกหนึ่งมาบวกกันแล้วเนี่ยจะต้องได้สามแทนที่จะเป็นสองนะครับคือได้กำไรเพิ่มขึ้นแต่
ครับ ครับ
อ๋อ
ทีนี้เวลาที่เราใช้ชิโนแวคนะครับแล้วก็ตามด้วยแอสตรา
ครับ
ค่ะ
ลักษณะตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นหนึ่งบวกหนึ่งได้สาม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าหนึ่งบวกหนึ่งนั้นอาจจะได้สองหรืออาจจะได้น้อยกว่าด้วยซ้ำซึ่งการที่ได้น้อยกว่าตรงนี้นะครับก็ทั้งในระดับของภูมิคุ้มกันที่ยับยั้งไวรัสได้
ครับ ครับ
และประการที่สองก็คือภูมิคุ้มกันที่ข้าม จาก <coughs> สายพันธุ์ดั้งเดิมคือสายพันธุ์จีน
ครับ
สายพันธุ์แอลฟาและต้องข้ามมาที่เดลต้าได้
ครับ
โดยที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรค แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ขึ้นไป
ครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ฉีดไข้ในลักษณะตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้อาจจะไม่ถึงคุณสมบัติอย่างที่นำเรียนให้ทราบ
ครับ
ดังนั้นเองเวลาที่มาฉีดเข็มที่สาม เข็มที่สามตรงนี้เองเนี่ยจริงๆคิดว่าพวกเราเองคงงงนะครับเพราะว่ามันมันคือไม่รู้ว่าจะเอาตั้งต้นด้วยอะไรแน่
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราคิดว่าเราตั้งต้นในลักษณะชิโนแวคตามด้วยแอสตราในลักษณะนี้ก็คือ
ครับ
ให้คิดเหมือนกับว่าเป็นฉีดแอสตราเข็มเดียว
โอ
อื้ ม ฉีดแอสตราเข็มเดียว
เท่ากับฉีดแอสตราเข็มเดียว
ครับ แล้วก็ ถ้า <coughs> จะตามก็คืออาจจะตามด้วยแอสตราเป็นเข็มที่สาม
ครับ
ค่ะ
หรือว่าตามด้วยไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาไปเลย
โมเดอร์นา อืม
ครับซึ่งซึ่งตรงนี้เองนะครับเอ่อที่กังวลก็คือว่า เอ่อเวลาที่เราได้กำไรหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามนั้นสิ่งที่เราอยากได้ที่เป็นข้อสี่ก็คือ เราอยากได้ระยะเวลาในการคุ้มกัน หรือมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคเนี่ยให้ยาวกว่าธรรมดา
ครับ ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเองถ้าไขว้ในลักษณะดังกล่าวนี้เราไม่แน่ใจว่าหนึ่งบวกหนึ่งได้สี่หรือได้สามนะครับ
ครับ
อืม
หรือได้น้อยกว่านั้นครับ
อืม ประมาณนั้นน่ะนะครับ ประมาณสรุปอีกทีนะฮะคุณหมอก็คือในทางวิชาการนั้นนะครับ เข็มหนึ่งซิโนแวคเข็มสองแอสตราผลที่ออกมาเท่ากับการฉีดแอสตราเพียงเข็มเดียว ดังนั้นเมื่อจะฉีดเข็มที่สามนะครับ จะเรียกว่ากระตุ้นมันก็ไม่เชิง เพราะว่า มันหนึ่งบวกหนึ่งมันเท่ากับได้แค่หนึ่งเท่านั้นเอง เมื่อจะมีเข็มที่สาม
อาจจะอาจจะหนึ่งอาจจะหนึ่งจุดห้า
เออ
โอเค
นะครับ
อ่าหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ประมาณนั้น
ให้ให้ให้เพิ่มขึ้นหน่อยนะฮะให้เพิ่ม
จุดห้า อ่าเพิ่มขึ้นกับปกติ <laughs> เออ
โอเคหนึ่งจุดห้า ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า
แต่ไม่ถึงสองอืม
ดังนั้น ดังนั้นถ้าจะมีเข็มที่สามนัยยะของมันก็คล้ายๆกับเข็มที่สองไกลๆนะฮะ ในเข็มที่สามดังนั้นถ้าไม่ใช่แอสตราก็ควรจะเป็นไฟเซอร์ ไม่ใช่ไฟเซอร์ก็ควรจะเป็นโมเดอร์นาถูกต้องไหมฮะ
ครับถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นก็จบเลย ถูกไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นก็อย่าไปคิดเยอะ
ครับ
แต่แต่ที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 ่คุณหมอชูดประเด็นนี้ขึ้นมา เอ่อเพราะเพราะเพราะไปเห็นปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ เช่น
เออเป็น
ในเชิงนโยบายของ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 ทางกระทรวงหรืออะไรยังไงครับ จึงจึงชูดประเด็นนี้ขึ้นมาฮะ
ครับเออในในทางในทางปฏิบัติแล้วก็ในทางที่เอ่อพวกเราที่ดูคนไข้เจอ ก็คือว่าเอ่อวัคซีนทั้งหลายแหล่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพ่วงผลข้างเคียงมาด้วย
ฮะ
เพราะว่ามันคือเป็นร่างจำลองของตัวไวรัสนั่นเอง
ฮะฮะ
เอ่อวัคซีนแทบทุกชนิดเลยนะครับเอ่อไม่ใช่แทบทุกชนิดเลยไม่ว่าชิโนแวคชิโนฟาร์มแอสตราหรือไฟเซอร์โมเดอร์นาก็ตามมีผลข้างเคียง
ครับ
ในระดับที่
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะบอกไม่มาก
ครับ
แต่ที่เราเจอนะครับที่เราเจอนี่ก็ก็ในสถาบันเดียวของทางสมองของเราก็
อืม
ค่อนข้างเยอะพอสมควร
อืม
อืม
ดังนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทีนี้ถ้าหากว่าเรา มีการไขว้ในลักษณะดังกล่าว ถ้าหากว่าไม่ได้กำไร มากอย่างที่เราหวัง
อืมอืมอืม
แต่จุดสำคัญก็คือว่ามันจะก่อให้เกิดมีผลข้าง
อืม
อืม
เคียงมากกว่า
อืม
ที่เราเจอในวัคซีนเดี่ยวแต่ละตัวหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้เองเอ่อที่เรากังวลอย่างมากเลยเพราะว่าเอ่อผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวัคซีนเอ่อไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามมันไม่ได้หยุดอยู่เท่านั้นนะครับคือไม่ได้หายภายในสามวันเจ็ดวันแต่ว่าหนึ่งเดือนก็ยังไม่หายสองเดือนก็ยังไม่หายและดูอาการรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเอ่อซึ่งตรงนี้เองเวลาที่จะฉีดเอ่อไข้จะด้วยความจำกัดของวัคซีนที่เข้ามาเอ่อไม่เพียงพอหรืออย่างไรก็ตามแต่ว่าควรจะนึกถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าไปด้วย
ครับ โอเค
ว่าเราคงต้องฉีดกระตุ้นและเรื่องความปลอดภัยของวัคซีนแต่ละชนิดในการที่นำมาไขว้กันด้วยว่ามันจะทำให้เกิดอันตรายมากกว่าที่ควรจะเป็นหรือเปล่านะครับ
โอเค โอเค
อืม คุณหมอคะ อันนี้หมายความว่าจะต้องมีการเก็บข้อมูลหรือมีอะไรบางอย่างที่ออกมาประกาศให้ประชาชนรับทราบอีกชุดหนึ่งหรือเปล่าคะ จากการที่มีการฉีดกันไปแต่ละสูตรแต่ละสูตรนะคะ มันควรต้องมีผลด้วยอันนึงในการวิเคราะห์ด้วยไหมคะ
ครับตรงนี้เองสิ่งที่ได้นำเรียนทางกรรมาธิการรัฐสภานะครับทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับแล้วก็ทางสภาวิจัย
ค่ะ
ครับ
ก็คือข้อมูลต่างๆนะครับในเรื่องของผลข้างเคียง
ค่ะ
ผลข้างเคียงตั้งแต่นาทีแรกที่ฉีดจนกระทั่งถึงประมาณยี่สิบเอ็ดวันแต่ว่าในสากลโลกทั่วๆไปนั้นให้ถึงสี่สิบสองวันอะไรที่ผิดปกติที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าคนที่ได้รับวัคซีนนั้นจะมีโรคประจำตัวหรือไม่มีก็ตามตรงนี้เองเนี่ยต้องมีการรายงานทุกราย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วในขณะเดียวกันนั้นก็คืออาจจะไม่ปฏิเสธตั้งแต่ต้นมือว่าแท้ที่จริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนเลย
ครับ
เป็นโรคประจำตัวแล้วก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
โอเค
คุณหมอนั่นแปลว่าเราฉีดมาเยอะแยะและหลากหลายสูตรแล้วผลข้อมูลที่เก็บรวบรวมต่างๆมันก็มีการบันทึกไว้ทั้งหมดมันก็น่าจะบอกได้คร่าวๆหรือยังคะเพียงพอที่จะบอกได้ไหมคะว่าแต่ละสูตรกับแต่ละกรณีมันจะมีอะไรอย่างไรที่จะเกิดขึ้นเพื่อที่จะได้เตรียมรับรู้ล่วงหน้า
เออเออ ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเอ่อข้อมูลที่ที่เราเก็บนะครับในเรื่องของโดยเฉพาะทางสมองเอ่อจริงๆแล้วเอ่อไม่ค่อยปรากฏอยู่ในเอ่อในสถิติของของทางการที่เก็บ
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้บรรจุรวมเอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เห็นในในข่าวอยู่บ่อยๆนะครับที่ฉีดวัคซีนไปแล้วมีอาการทางหัวใจมีอาการทางช็อกอะไรต่างๆ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
อันนั้นเป็นระยะต้นแต่ว่าระยะกลางก็คือ
โอเค ครับ
ประมาณสักสิบยี่สิบวันขึ้นไปนั้นเอ่ออยากให้มีมีการบันทึกข้อมูล
ครับ
อืมจะได้รู้ค่ะอืม
ชัดเจน ซึ่งตรงนี้เองเอ่อประชาชนจะได้ เข้าใจและในขณะเดียวกันนี่เป็นที่มานะครับของการที่เราพยายามจะให้ฉีดเข้าชั้นผิวหนัง
อื
โอเค โอเค
มค่ะ
ครับเพราะว่าปริมาณมันน้อยกว่าแล้วก็ผลข้างเคียงน้อยกว่าอย่างน้อยสิบเท่านะครับ
อ่ะ
ครับครับเอาละครับคุณหมอครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ ครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาค่ะผอ.ศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาค่ะ
ฟังก็งงๆเหมือนกัน
อืม